ถึงคิวที่หลายๆท่านรอคอยเลยนะครับเรื่องของโชคดีมีชัยมีลาภนะครับของคนที่เกิดราศีเมษซึ่งยังไม่มีใครขอมาว่าจะให้เปิดราศีอะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเปิดราศีที่เคยขอมาแล้วแล้วกันนะครับคือราศีเมษซึ่งท่านหลายๆท่านแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆคนก็คงได้บอกแล้วนะครับว่าราศีเมษนั้นติด number one ในปีหน้าเลยเริ่มตั้งแต่วันที่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปยาวไปเลยครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนั่นคือเรื่องของดวงดาวแล้วก็ได้ลิขิตมาแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานของท่านว่าฐานความดีงามฐานการสร้างของท่านมาดีหรือเปล่าฐานแน่นหรือเปล่าจะได้เป็นผลคำตอบของในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเลยแล้วจะมาดีตอนนี้มันก็คงจะเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นการสร้างหรือการทำอะไรก็ต้องอยู่ยึดอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในคุณงามความดีแล้วดวงดาวแล้วก็ดวงท่านก็จะมาส่งเสริมดันท่านให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดความอัศจรรย์ใจแล้วก็สมหวังดั่งใจปองนั่นเองแต่นั่นคือเรื่องของดวงดาวนี่คือเรื่องของไพ่ ท่านจะต้องเป็นคนกำหนดเองละครับว่า ท่านเลือกแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรโดยอาจารย์จะทำไว้3กองนะครับให้เลือกกองที่1กองที่2หรือกองที่3ในเรื่องของโชคดีมีชัยมีลาภตั้งจิตตั้งใจ นึกถึงหมายเลขไว้เลยนะครับ1 2หรือ3นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่คือเป็นการชี้นำชี้แนวทางเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการคิดในด้วยสติปัญญาญาณของเรานะครับตอนนี้อาจารย์ตั้งกล้อง ดูตรงนี้ละกัน นี่คือกองที่1ครับ กองที่2และกองที่3เชิญเลือกครับ1 2หรือ3 1 2หรือ3ให้เวลา2วินาที โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา ตัดสินใจได้แล้วนะครับ อาจารย์จะ เอากองที่3ก่อน อาจารย์ก็จะลองเลือกด้วยนะครับอาจารย์เลือกกองที่3นะครับ เอาใบ ของพ่อครับ นี่ ในเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภของท่านก็คือขึ้นอยู่กับความพยายามของท่านนะครับขึ้นอยู่กับความพยายามนั่นคือไฟแสงสว่างแต่ข้างนอกเป็นสีเป็นมืดแล้วก็ทำงานด้วยการตั้งจิตตั้งใจมีทั้งปากกา เครื่องดื่มไว้ทาน โทรศัพท์ โน้ตบุ๊กนะฮะ แว่นตาทุกอย่างครบเลยนั่นคือการพยายามของท่านจะไม่สูญเปล่านั่นเองแสดงว่าจะเป็นคนมีโชคมีชัยจากการที่ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจในการกระทำสิ่งนั้นรับรองว่ามีโชคมีชัยอย่างแน่นอนนะครับ ท่านที่เลือกกองที่1ล่ะครับ ดูนะครับกองที่1 กองที่หนึ่งโชคดีมีชัยปลอดภัยมีลาภ ปั้ง เห็นแค่นี้ก็คงทราบแล้วนะครับ โชคดีเหลือเกิน โชคดีจากไหนหนึ่งการทำงานเป็นทีมการเป็นทำงานเป็นหมู่คณะ หรือ งานใหญ่ๆ ชิ้นงานใหญ่ๆ ของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน จากการร่วมมือของหลายๆ ฝ่ายนะครับ แล้วเป็นงานที่แบบ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเลย โดยเฉพาะท่านที่มีโปรเจกต์อะไรที่คิดไว้รีบทำเลยนะครับ คนราศีเมษ นี่คือก็เหมือนกับที่ว่างานกฐินใช่ไหมครับ งานกฐินไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ ต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันนะแล้วผลออกมาก็คือดีทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ใหญ่ความร่วมมือการประสานงาน โอ้โห ประสบความสำเร็จ perfect จังเลยสำหรับท่านที่เลือกกล่องที่1นะครับ ต่อไป กองที่2ครับ จับกันให้เห็นเลยนะครับ เป็นสิ่งที่เราเลือกเอง ราศีเมษติด top number one อยู่แล้วเหลือแต่เรานี่แหละจะเป็นคนลิขิตหรือเป็นคนสร้างหรือความพยายามมากน้อยแค่ไหน นี่ครับ ปั้ง มีการช่วยเหลือกันใช่ไหมครับ มีการช่วยเหลือกัน แล้วก็เราทำงานหนักขนาดไหนก็ยังมีคนมาดูแล take care อันนี้คือรูปหมีหรือรูปแรดเอ่ย รูปหมี รูปหมีคือ bearish bearish หมีก็คือประกบ ก็เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงของขาลง ถ้าเกิดเป็นเรื่องของหุ้นใช่ไหมครับ แต่ด้วยขาลงเราพยายามมากแค่ไหน มันจะต้องมีวันที่สำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นไพ่ที่ดูมาทั้งหมด3ใบขึ้นอยู่กับความพยายาม ความอุตสาหะ ความเพียรของท่านไม่สูญเปล่าแน่นอน และ เทวดาฟ้าดินหรือแรงใจของท่านนี่แหละครับ รู้เห็นอย่างแน่นอน หรือแม้กระทั่งความสำเร็จคือความพยายาม ไม่เคยทรยศใคร ค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงานกลายเป็นรางวัลคือเงินทองและความสำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้น3ใบก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีเมษส่วนราศีอื่นๆ อยากจะให้ทำนายว่า เป็นราศีอะไรในเรื่องอะไร ก็รบกวนเขียนคอมเมนต์มากดหัวใจมาส่งพลังให้ซึ่งกันและกัน นั่นคือสิ่งที่ดีๆที่มหาเทพทำนายมีให้ครับ